สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่อง พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้พี่พร้อมจะมาแนะนำหนังสือในหัวข้อ วัด เพื่อให้เราเรียนรู้วิถีชีวิตในวัดกับผู้คนที่คลุกคลีอยู่ในวัดกันค่ะ
สำหรับเล่มแรกพี่พร้อมขอแนะนำวิทยาศาสตร์ในวัด โดยฤทัย จงสฤษดิ์ค่ะ เรื่องราวที่ถ่ายทอดด้วยตัวละครหลัก คือหนูนิด เด็กหญิงที่มักจะสนุกสนานไปกับการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มักจะตั้งคำถามกับสิ่งที่ได้พบเห็นในชีวิตประจำวันเสมอ เช่น ทำไมแมวในวัดถึงกระโดดสูงแล้วขาไม่หัก ทำไมบาตรพระถึงมีสีดำ ทำไมเสียงระฆังวัดถึงดังกังวาน คนสมัยก่อนใช้สีอะไรวาดภาพ ทำไมลูกนิมิตถึงทำด้วยหิน และคำถามอีกมากมายที่เด็กหญิงช่างสังเกตกล่าวถามกับคนรอบข้าง และการตอบคำถามของสิ่งเหล่านี้สามารถอธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ หนังสือเล่มนี้จะตอบคำถามของหนูนิดด้วยคำตอบที่เข้าใจง่าย ผ่านตัวละครอย่างคุณยายหรือคนรอบข้างของหนูนิด สิ่งต่างๆในวัดสามารถเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์ได้ทั้งสิ้นในแบบฉบับที่เราไม่ทันได้สังเกตมาก่อนด้วยซ้ำ นอกจากการได้รู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในด้านวิทยาศาสตร์ในวัดแล้วนั้น ยังได้เพลิดเพลินไปกับวิถีชีวิตของคนไทยและวัดไทยของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับเล่มถัดมานะคะ พี่พร้อมขอแนะนำเด็กวัดทอง โดยณรงค์ จันทร์เรืองค่ะ ชีวิตประจำวันของเด็กวัดจะเป็นอย่างไรบ้างนะ แล้วชีวิตของเด็กวัดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองล่ะ จะแตกต่างจากชีวิตของเด็กวัดในช่วงที่ไร้สงครามมากน้อยขนาดไหน พบกับเรื่องราวของเด็กวัดที่อยู่ท่ามกลางมรสุมของสงคราม ที่ต้องฝ่าฟันอันตรายจากเมืองหลวงมาพึ่งพาพื้นที่อันร่มเย็นอย่างวัดที่สระบุรี จากเด็กกรุงกลายมาเป็นไอแดงเด็กวัด แม้จะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์อันตึงเครียดอย่างสงคราม แต่ก็ยังถ่ายทอดวิถีชีวิตประจำวันของเด็กวัดในชนบทได้เป็นอย่างดี เด็กวัดที่ยังอยู่ในวัยเล่นซนอย่างแดง มีเพื่อนๆที่เป็นเด็กวัดด้วยกันให้วิ่งเล่น สร้างวีรกรรมร่วมกันมากมาย สะท้อนภาพชีวิตชนบทในวันวานให้เราหวนคิดถึง ทั้งยังพบเจอเพื่อนต่างชาติ ต่างวัย ที่ต่างต้องพึ่งพาพื้นที่สงบในการหลีกหนีสงครามไปด้วยกัน อบอุ่นไปกับตัวละคร พี่ป้าน้าอา แม่ชี หลวงน้า มหาสมบูรณ์ ที่จะมาเติมเต็มให้ชีวิตของเด็กวัดจำเป็น ได้มีความทรงจำวัยเด็กที่ทั้งสนุกสนาน และเติบโตมาพร้อมกับความรัก แม้จะต้องพบเจอกับเรื่องร้ายๆมากมายก็ตาม เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหนังสือทั้งสองเล่มที่พี่พร้อมหยิบยกมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจ แล้วมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุกและได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะ หากน้องๆคนไหนสนใจหนังสือในหัวข้อใด สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกพี่พร้อมได้เลยนะคะ แล้วพี่พร้อมจะไปค้นหาหนังสือในหัวข้อนั้นๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ